เช้าวันที่เจ็ดของการเดินทางนะครับ เราตื่นกันมาที่เมืองฟลอเรนซ์นะครับ เราวางแผนการเดินทางไปเที่ยวที่เมือง Pisa แล้วก็เมืองชายทะเล Cinque terre นะครับ โดยเมือง Pisa เนี่ยอยู่ห่างจากเมืองฟลอเรนซ์ไปทางทิศตะวันตกนะครับ ประมาณการเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมงด้วยรถหรือรถไฟ เราเดินทางด้วยรถไฟนะครับ ใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงไปลงที่เมือง Pisa นะครับ และแน่นอนนะครับ จุดท่องเที่ยวไฮไลท์ที่หลายๆคนอยากไปก็คือหอเอนแห่งเมือง Pisa นะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟมากนักนะครับ สามารถที่จะเดินเท้าได้ประมาณ สิบห้า นาที หรือว่าถ้าอยากเร่งรีบหน่อยก็อาจจะเรียกแท็กซี่ได้นะครับ หอเอนเมือง Pisa เนี่ยประวัติของเขาเนี่ยคือมีการก่อสร้างในปีหนึ่ง คศหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วเสร็จในปี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง หรือใช้เวลาในการก่อสร้าง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ปี ระหว่างการก่อสร้างเนี่ยมีการเอียงทรุดนะครับ เพราะเนื่องจากว่าดินไม่แข็งแรงนะครับ แต่โชคดีที่ไม่ทรุดพังลงมานะครับ ทรุดค้างอยู่ที่ประมาณ สี่ องศา วิศวกรในยุคนั้นเนี่ยสามารถที่จะพยุงหอเอียงเอาไว้นะครับ เพิ่มฐานรากจนปัจจุบันเนี่ยยังคงตั้งตระหง่านในแบบเอียงๆ รอผู้เข้ามาเยือนนะครับ ในปัจจุบันก็ยังคงตั้งตระหง่านนะครับ รอการเข้าชมจากทุกท่านนะครับ เมือง Pisa นะครับ ประวัตินะครับ เป็นเมืองที่มีการก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อย พร้อมๆกับหอเอน แต่มามีความรุ่งเรืองในช่วง หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ใกล้เคียงกับเมืองทางตะวันออกที่เราไปเยี่ยมชมมาก็คือเวนิสนะครับ เมือง Pisa เนี่ยเคยอยู่ภายใต้การปกครองของสาธารณรัฐเจนัว ซึ่งปัจจุบันทั้ง Pisa เอง เจนัวเองก็อยู่ภายใต้การปกครองอิตาลี เมื่ออิตาลีก่อตั้งประเทศขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่เราเยี่ยมชมหอเอน Pisa แห่งเมือง Pisa แล้วนะครับ เราเดินทางขึ้นทางเหนือนะครับด้วยการเช่ารถขับนะครับ ไปยังหมู่บ้านชายทะเล Cinque terre นะครับ หมู่บ้าน Cinque terre เนี่ยแบ่งออกเป็น ห้า หมู่บ้านย่อยนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ได้รับการยอมรับจากยูเนสโกให้ขึ้นเป็นมรดกโลกนะครับ ทั้งหมู่บ้านเนี่ยเรียกว่ามีวิวที่สวยงาม มีหาดทรายที่สวย มีสถาปัตยกรรมการตกแต่งหมู่บ้านเนี่ยในสไตล์คล้ายคลึงกัน ตัวหมู่บ้านเองเนี่ยถูกค้นพบตั้งแต่ปี หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ว่ากันว่านะครับเป็นการก่อตั้งของชาวประมง ชาวไร่ชาวนาเพื่อนะครับใช้หลบ ข้าศึกที่มาจากทางทะเลหรือว่าโจรสลัดในสมัยนั้นนั่นเองนะครับ ตัวหมู่บ้านเองก็เริ่มเป็นที่อยู่อาศัยของคนที่ทำอาชีพประมง จริงๆ Cinque terre นะครับหรือทั้งห้า Village เนี่ยเพิ่งจะมามีมามีชื่อเสียงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับยูเนสโกก็ได้ มอบให้เป็นมรดกโลกอีกแห่งหนึ่งของอิตาลีนะครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมานะครับก็เป็นสถานที่ที่ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งในหมู่นักเที่ยวท้องถิ่นที่มักจะมาเที่ยวในช่วงหน้าร้อน เนื่องจากว่าเป็น เมืองที่มีชายหาดติดทะเลที่สวยงามนะครับ ส่วนคนต่างประเทศหรือแม้กระทั่งคนไทยในช่วงนี้ก็เริ่มมีฮิตกัน เนื่องจากว่ามีการ ถ่ายรูปที่สวยงามนำลงโซเชียลนะครับสำหรับใครไปใครมาอิตาลีในในตอนกลางค่อนมาทางตะวันตกนะครับ การเดินทางระหว่างเมือง Pisa กับ ห้า หมู่บ้านของ Cinque terre เนี่ยสามารถที่จะ plan การเที่ยวอยู่ในวันเดียวกันได้ โดยอาจจะค้างที่ Pisa หรือว่าค้างที่ฟลอเรนซ์นะครับ การเดินทางถือว่าค่อนข้างสะดวกสบายเลยทีเดียว ก็ฝากเอาไว้สำหรับเมือง Pisa และ Cinque terre พบกันใหม่คลิปหน้าครับ